สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับผม ช่องรถไถมือสองศรีสะเกษร้าน PC Tractor อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผม วันนี้มารีวิวคูโบต้า 45 แรงครับผม ตัวนี้เป็น L4508DI นะครับ จดทะเบียนปี 53 รถเพิ่งมาถึงเลยสภาพสวยๆ พร้อมใช้ครับผม ตัวรถสีสันเดิมครับ ก่อนอาบน้ำแต่งตัวครับ ยางใช้กันยาวทั้ง 4 เส้นนะครับผม เรื่องเดิมนะครับ ช่วงล่างแห้งๆครับผม อุปกรณ์ด้านหน้าตราช้าง ผานหลังเป็นผาน เฮฟวี่พัทนะครับ 24-6 ครับผม ลูกค้าแปลงมาเป็นผาน 5 ครับผม ตาช้าง เป็นผาน 5 ใบ 24 นะครับ สีสันเดิม รถไม่ผุนะครับผม เลขไมล์ที่มาถึงอยู่ 2,619 ชั่วโมงครับผม เครื่องแจ๋วๆครับผม ไฮดรอลิกขึ้นเร็วลงเร็วนะครับ ใช้งานปกติครับผม คันนี้เฟืองท้ายถือว่าเงียบมากเลยนะครับผม ท่านใดที่สนใจที่หาอยู่ก็แวะมาชมได้นะครับอำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผม เบอร์โทร 0816004753 0984422502 ร้านห่างตัวอำเภอเบญจลักษ์1 กิโล ห่าง3แยกหนองงูเหลือม3 กิโล ห่าง4แยกบ้านจาน7 กิโลครับผม มาไม่ถูกมาไม่ถึงยังไงโทรมานะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมครับผม ขอให้เฮงๆรวยๆตลอดปีตลอดไปไม่เจ็บไม่จนนะครับ จากใจ PC Tractor ครับผม สวัสดีครับ